ดู คึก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 ด่าจังไดเมาแท้เหรอ โอ้ แล่นมาหยังเฮ้ย มาเร็วมาเร็ว ไปแล้วไปแล้วพุ่น พุ่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ดู คึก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 ด่าจังไดเมาแท้เหรอ โอ้ แล่นมาหยังเฮ้ย ไอ้ยะ โอ้ย คึกคึกคักคึกคักคึกคัก มาเร็วมาเร็ว ไปแล้วไปแล้วพุ่น มาเด้อมาเด้อมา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 มิ่งมิ่งมิ่ง มิ่ง มิ่งมามิ่ง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มามามา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอ๊ะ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 
เขาของเลยนี่เขาของเลย กลับมา กลับมาจากออกกำลังกายจะไม่ยอมเขาของเอง
มาจากจากจากออกกำลังกายบ่เข่าคอกเอาขาหลังพร้อมขาหน้าพร้อมเออ เออ <laughs>
ลูกไปยังกวนคนไหนนอนบ่
ได้นอนอยู่ เอาเอา
มาพี่เร็วเร็ว
มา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 
มานี่เร็วเร็วเสียงเท้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่าหล่อผมเด้อพี่ดิว อย่าหล่อผมนะ ตั้งท่าแล้วเด้อตั้งท่าตั้งท่า
พี่ดาวมาแล้ว
ตั้งท่าตั้งท่า ว้า ลบเด้อเด็กหน่อยมื้อนี้ หึหึ อ่ะลบลบลบครับลบลบ ลบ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 พระเอกมาลบหน่อยพระเอกมา เออ เออ เออเออเออ เอาเอา เอาเอาเอา มาแล้วมาแล้ว มาแล้วลบเล็กน้อยมื้อนี้ลบ
บ้านแตกเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ตันดึงเอากระมังออกตันมันบ่มีหยังดอก เออ เออ
นี่แอปเปิลกับ
เม่งมาเม่ง
ตอนพี่ดาวบ่มาบ่ยอมเขา
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ได้เล่นกองไส้ดีเนาะ
คิดว่าเขาบ่ เห็นไหมเบิ้งเขาบ่
เม่งมาเม่ง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กับพี่ดาวแล้ว
ไปแล้ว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  อ๋อ อืม เขาแล้วเขาคอกแล้วผลเขาบ้านแล้วผล เขาบ้านแล้วเห็นพี่ดาวมายัน ไปแล้วไปแล้ว โอ้ ป๊าด เสียงแท่งเขาย่างคักเลย โอ้ เบยง่าแท่งยางคักเลยแท่งเขายางคักเลย เสร็จบ่เสร็จบ่ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ออกได้แล้ว เตรียมหลบเตรียมหลบ เตรียมหลบเตรียมหลบ บ่ไหวบ่ไหว เดี๋ยว ตาล มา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 ไปใส่นั่น
เราก็มีแน่
มาเด้อมาเด้อลูกหลานมาเด้อออกมาปุ๊บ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 
เล่นม้าสีเหลือง เล่นม้าสีเหลือง
เจ้าของเขายังไม่ได้เล่นก็คืออะไรวะนี่นี่กลับบ้านกลับบ้าน
มีเงี้ยแตกแต่
ไปไปกลับบ้านไป
เจ้าจะซื้อไอ้
ไปไปไปกลับบ้านเดี๋ยว ไปแทงของน้อง ไปไป
เอออ่าอ่าอ่าออกเด้อพ่อใหญ่พริกเอ้ยอย่ามาเล่นของเขาเด้อ เออย่านบ่ย่านบ่ไปแล้วพุ่น
คิดว่าเขา
<laughs>
ไม่เข้าหรอ ไอเขาตลอด
โอ้
แล้วก็เห็นอีมีเฮดหนาเราอายอ่ะเราเพจแต่มันบอกเขาว่าแบบมัน
ไปแล้วไปแล้วพุ่น พุ่นมิ่งแล่นออกมาแล้วเข้าไป
พ่อพี่ดาวไปออกมาเถอะ
เออ พี่ดาวไปออกมาแล้วเลยนะออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่
เบอร์เกอร์พี่ยาวมากกับไป
อือ
มาแล้ว
อือมาหนังน้อนี่เนาะมาหนังน้อนี่เนาะ
ไปเลย
บ่ไปครับบ่ไปแน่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 
ไปเลยพ่อพ่อ
โอ้โอ้โอ้โหโหเฮ้ยมิ่งมิ่งมิ่งถอยออกไปถอย
มานี่แล้ว
ถอยออกไป
มานี่มา
มาแล้วครับมาแล้วครับ เอิ้นผมเป็นหยังครับพี่ดิว
เสียงกุญแจดัง
เอาเอา เห็นบ่เห็นบ่บ่เห็นซ้ำได้นั่น ไปแล้ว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 โอ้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  อู้ อู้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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืม แตกโปะบ่นอแตกโปะบ่นอโอ้ย
ปูนด้วย
เฮ็ดอีหยังน้อนี่น้อครับ <laughs> สุดยอดเลยครับสุดยอด พระเจ้าจอร์จมันยอดมากครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ผมได้บอลแล้วครับกกบอลครับ อยู่ในป่า <laughs> เขาป่าใกล้ๆบ้านก็ได้ครับบ่ได้ไปต้องไปไกลเลย บ่ต้องไปไกลครับบ่ต้องไปไกล อืม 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 <laughs> อู้ โอ้ย ครับผมครับผมดิวดิวดิว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> อืออืออือ แล้วไปแล้ว เอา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  อืมโอ้เต้นตำอันนี้ซะเนาะ <laughs> ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อโอ้โอ้ตำเสาเฮียนซะเนาะ โอ้ย รอลุ้นไปนะคะแม่ เอฟ ซี ว่าลูกชายแม่ เอฟ ซี สิแล่นไปตำอันเสาเฮียนจักเทียบอนี่ รอลุ้นรอลุ้นค่ะ อืมอืม อืม โอ้โอ้ย อืม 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 ทั้งพุ่น
มันไปแล้วไปแล้วเขาได้
ทั้งพุ่นกับแม่นผู้ใดน้อพุ่นน้อพุ่นน้อ พุ่นพุ่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา ก็ขอขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ รอชมคลิปใหม่นะคะ คลิปป่วนๆของมิ่ง คลิปใหม่ต่อไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ